รอไฟก่อนครับ แล้วก็กด ประมาณสามวินะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ออกมา นี่ครับ รอรอกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ กดปุ่มสองนี้ค้างพร้อมกันครับ ประมาณสามวิเหมือนกันครับ
อืม
หรือรอมันมันจะเด้งขึ้นเองนะครับ
อืม
นี่ครับ แล้วก็รอ
มันต้องให้มันเด้งไฟเขียวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็รออย่างเดียวเลยครับ
อืม
แล้วถ้าเราใส่กระดาษลงไปก็ผล test ก็จะออกมา ก็นานอยู่พอสมควร
อืมอืม
ผมก็รอแบบนี้ไปประมาณสองสามรอบก็รอบที่สามก็ปกติ
อืม อ๋อ
ต้องลองไปสามรอบ
ทำทำซ้ำๆกันสักสองสามรอบอะไรประมาณนั้น
ครับรอให้ผลปกติแล้วก็ปกติแล้วครับ
อ่า ปกติพี่ก็ล้างแบบนี้มันก็เมื่อเช้ามันก็ไม่ได้อันนี้ก็เลยมากดล้างซ้ำสามรอบใช่ไหม
ครับ
รอบที่สามถึงปกติใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ <coughs>
มันก็นานประมาณนี้ใช่ไหมที่น้องล้างอะ
ใช่ครับ กระดาษไม่เข้า นี่ไปไหนก็รอนานเหมือนกัน
น้องลองนานไหมเมื่อกี้เนี่ย
นานอยู่นะครับ
อ๋อ
ใส่กระดาษลงไปไหมเนี่ย
มีกระดาษไหม มันก็ยังเปิดไม่ได้แม้ถ้าขึ้นถ้าไม่มีกระดาษมันจะขึ้นสีแดงเดี๋ยวค่อยคอยกระดาษ
ฮัลโหลครับ อ๋อ ให้ให้ให้ลูกน้องผมไปขึ้นเลยครับเอาเอาผลิตไปขึ้นอ่ะเดี๋ยวโอนตังค์ให้ ครับครับครับ
มาแล้ว มาเข้าไปตรงนี้ก่อนหรือว่า
เออเต็มชื่อละเครื่อง
นี่
จะไม่เห็นออก
มันนานอยู่เขาว่า
ไม่มีกระดาษข้างในครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเสียบมือก็ได้มีไหม
ไม่มีครับ
เอาอันนั้นก็ได้ นี่เอาไปขอน้องเขาคนนั้นก็ได้ในตรงโต๊ะเขามันก็ได้